ไปเอาน้ำดีกว่า
ไอ้เหี้ยแม่งไอพอดี <laughs> เอาละครับสวัสดีตอนไม่ดีนะครับทุกคนวันนี้พวกผม เอ็ม จี MAXTONKLA นะครับแล้วก็อยู่กับมาติน สวัสดีเพื่อน เอาไปกินน้ำแล้วโอเคตอนนี้มาตินไปกินน้ำนะเออเราจะมาอธิบายก่อนนะว่า Pacify แล้วก็ได้เล่นกับเออไอตินเนี่ยไปสองรอบนะก็คือเป็นโหมดตุ๊กตาแล้วก็โหมดฟาร์ม ซึ่งแม่งไม่ผ่านเลยสักสักโหมด น้องน่ารัก ว้าว เฮ้ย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  และรู้สึกว่า Pacify เนี่ยอัปเกรดอัปเกรดเลยทีเดียวอัปเดตมานะมีโหมดใหม่นะก็คือโหมด Wood ไอ้ดูผีด้านหน้าดิดิแม่งเหมือนผีกระสือเลยเว้ยโอเคเดี๋ยวผมจะทำการสร้างห้องแล้วก็รอไอตินมาแล้วกันเอาว่าไงตินกินน้ำเสร็จยัง
มาละมาละกินน้ำเสร็จละกินน้ำเสร็จละ
อ๋อ อ๋อเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย ว่าไงตินวันนี้เราจะไม่เป็นทางการกันแล้วนะ
อืม เออทางการเลยนะโอเค
เอ้ย วันนี้วันนี้เราจะไปแบบรวดเร็วเลยใช่ไหมเพื่อน
ไปแล้ว
เออไปรวดเร็วเลย
ความกลัวผีทั้งสิ้นนี่ผ่านมาทั้งนั้น
ไม่กลัว
เราเป็นแสดงเราแสดงเฉย
โอ้ทุกอย่างมันเป็นการแสดงสินะเฮ้ยตินเฮ้ยตอนนี้มึงมีผมแล้วเพื่อน
ๆอืม จริงเหรอกูมีผมเหรอ
เออเอ้ยใช่เอ้ยมึงมึงเห็น
เฮ้ย
ตัวกูมีผมไหม
มีมีเฮ้ย
เออ ไอ้ part part ที่แล้วแม่ง
มันมีเขาด้วย
แม่งเป็นแม่ชีเป็นเป็นโลน ไอ้ตัวนี้มีกระดาษอะไร อืมทุกคนเข้ามาที่ในป่านี้แล้วก็ไม่เคยกลับมาอีกเลยโปรดอยู่ตรงนี้
เออ
ฉัน
เธอจะกักคุณไว้ตลอดกาล
อืมหมายความว่าไงอ่ะ
เออ
เราเข้าไปแล้วก็จะออกมา
หมายความว่า ไม่ได้แต่เราเป็นหน่วยสำรวจไงดูชุดเราดิเออดูดูดูเออดู
เอ้ยชุดชุดเดิมเลยเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรเฮ้ย
เฮ้ย ดอกกุหลาบ
ทำไมดอกกุหลาบอยู่นี่วะกูเก็บแม่งเลยนี่ไงเอ้า มันบอกว่ายากที่จะเอาออกมา มันเอาออกมามึงมึงหักมันก็ออกแล้วไหม
เฮ้ยขวาร้ายแซ่บปีอ๋อเอาทางไหนดี
ไม่รู้อะมึงจะไปทางไหนอะ
อ๋อไปทางนี้ดีกว่าเออโหลดเลยเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวว่าหนึ่งดิไอ้ทางทางนี้มันมีมีดอกกุหลาบไว้ด้านหน้าไม่มีดอกกุหลาบแต่ทางนี้ไม่มีดอกกุหลาบว่ะเพื่อน
ฮะ อันไปทางนี้เว้ย
เฮ้ย
อ้าวมันก็มีอ่ะ
ไอ้ขวาลายซ้ายดีไปทางขวาไงเอ้ยมันก็มีเอ้ย นี่คือสุสานหรือเปล่าวะ
แค่ศึกษากลัวอะไรมั่วละต้นกล้า
เอ้ยกูว่าเขาน่าจะเอ้ยว่าโหมดนี้เขาน่าจะให้อันนี้มาให้ให้เอา ดอกกุหลาบไปเผาแน่เลย คล้ายๆกับโหมดที่เราเล่นมาสองโหมดเฮ้ยใจเย็นดิ
เฮ้ย ได้อันนี้ ที่ตัดหญ้า
นี่ตัดหญ้า
ไอ้ที่มันฉับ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 อะฉับฉับอะ
เฮ้ยเอา โอ้ยฉับฉับเอาไปเอาไปฉับดอกนี่ไงเนี่ย
เอ้ยใช่หรือเปล่า
ลอง ลองฉับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ฉับแล้ว อุ้ย
อุ้ย ว้าว
และกูวิ่งและกูวิ่งและกูวิ่ง
ไอ้เหี้ย เฮ้ย
และกูวิ่งกูไม่อยู่แล้วเฮีย
วิ่งตามดิ เออไอ้เหี้ย
และกูวิ่งและกูวิ่ง
ไอ้ตินติน
ตั้งหลักตั้งหลัก ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
อันนี้คืออะไรวะ
อืมเอ้ย
โอ้ยติน
ว่าไงเพื่อน
เพื่อนเพื่อนเหี้ยอะไรกระดูกเต็มเลยตายหาหมดแล้วเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อเอ้ย
เฮ้ยอันนี้ไงกูได้มาอีกแล้วเอ้ยติกูขอตัดได้ไหม
นี่ไง ไป กลับบ้านดีกว่ากลับบ้านละกลับบ้านละกลับบ้านละกู
เฮ้ยใจเย็น เฮ้ยกูตัดมาละ
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยแล้วกูโลดแล้วกูโลด
เฮ้ยมึงอยู่ไหนเนี่ย เอา
เอ้า
อ๋ออ๋อไอ้นี่
<laughs> ไม่ไหว
เออเป็นเด็ก
อ่ะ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  มาหงมาเห่าเดี๋ยวประจ้วงเดี๋ยวประจ้วง
โอ้โหเฮ้ยบ้านนี้แม่งเลี้ยงหมาเต็มเลยเว้ย เฮ้ยหมาน้อย
เฮ้ย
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 หมาดำเหรอ
น่ารัก น่ารัก เข้าไปได้ปะวะ
เฮ้ย
เข้า
เขามีแต่แมวดำอันนี้หมาดำเหรอ
เออมาดำไอ้ดำ ไอ้มืด
ไอ้กูก็เจอกันไกลตัดอีกแล้ว เฮ้ยเหี้ย
<laughs>
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
สั่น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 เล่นสั่นเล่นสั่นกุญแจเฉย
มันมีประตูด้วย
เฮ้ยเชี่ยเฮ้ยเงาอะไรอ่ะ
ใน
เนี่ย
เงาตัวเองมั้ง
ก็เชี่ยละ
เฮ้ย ไม่ใช่ละเฮ้ยใครวะเนี่ยเฮ้ยเมื่อกี้กูเดินมาเหยียบเต็มๆเลยเว้ยเฮ้ยกูขอโทษเออว่ะ
เมจิก
<laughs> It's magic
เมจิกงั้นกูไม่ยุ่งแล้วเมจิกงั้นกูไม่ยุ่งละกันนะ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมันจะมาดักหลังอะไรเงี้ยเวลาเราหันหลังให้มันเนี่ย
เออ เอ้ยจะอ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 ะ
เออ หันเอาพ่อมึงอะ
เอ้ย อาจะอะอะไรอะไร
เอ้ย เอฟเฟก
โอเลอโอเหม็นเหม็นเหม็น
นี่ไงกูเจอไอ้ไอ้เหี้ยดิ
เอาไม่เหม็นธรรมดาละงั้นกูโลก้
โอ ยดิกูไปแล้วติน
แล้วกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วกูวิ่ง แล้วกูวิ่งถอยมาตั้งหลักถอยมาตั้งหลักถอยมาตั้งหลักก่อนถอยมาตั้งหลักก่อน
เฮ้ยไปไป ตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลัก
อ้าวเหมือนกลัวเหมือนกลัวก็มาดิครับกูไม่หวั่นครับกูไม่หวั่นก็มาดิครับ
สำหรับมึงอะไม่หวั่นไอ้เหี้ยแต่กูอะเต็มหน้าเลยไอ้ตินกูรู้ละมึงต้องระวังเงาเว้ยมึงอย่าไปอยู่ใกล้เงาอะ ถ้ามึงส่องไฟฉายแล้วไปไปเจอเงาแปลกๆตรงไหนมึงอย่าเดินไปใกล้เว้ยเมื่อกี้มันเป็นเงาอ่ะด้านหน้ากูเลยเว้ยแล้วมันก็จำเต็มหน้ากูเลย
เหรอ อ๋อ อ๋อ
นี่นี่หน้าบ้านเนี่ยนี่มีกระดาษด้วยอ่านไหม
กุหลาบจะช่วยให้คุณมีเวลาเพิ่ม ตัดผมของเธอ เศษหางของลูกสุนัข เก็บตุ๊กตาที่สร้างด้วยกิ่งไม้และวิญญาณของเด็กๆ ในอดีตไม่มีโอกาสได้รู้ตัว โยนทุกอย่างในหม้อเวทมนต์ผสมจะกลายเป็นเปลวไฟลุกโชนตุ๊กตาพร้อมแต่มันต้องถูกแทงด้วย เข็มเหล็กแม่มดจะพ่ายแพ้เหี้ยเลยวะ เออ
เฮ้ย
เข้าใจไหมต้นกะ
กูรู้สึกโอ้โหแม่งมี มึงเห็นเงาใช่ไหม
ดอกกุหลาบกับกิ่งไม้และวิญญาณของเด็กก็คือเอาดอกกุหลาบ ที่อยู่บนกิ่งไม้เออช่างมันเถอะกูไม่เข้าทางแน่ข้างข้างหน้าแน่นอนเพราะฉะนั้น
อ้อม
เราโจร ทางนี้ก็ว่าปลอดภัยกว่าเว้ยแต่ว่าแบบมันมันมีเงาเว้ยดูดูดู
ไปไม่ได้
เอาไอ้กาหายละไม่หวั่นละไม่หวั่นตาที่แล้วใครหวั่นเนี่ยมันมีเงาอยู่ตรง
โอ้ยไอ้เหี้ยเจ็บคอ
โอ้ยเชี่ยตกใจเสียไอ้กา <laughs> สั่นเลยสั่นเลยสั่นเลย
โอ้ยไอ้กูเห็นตุ๊กตาแล้ว น่าเจอเงาจริงด้วย เฮ้ย
มันจะโอ้ใส่เราเก็บเก็บดิ
เจอกระดาษ กูไม่อ่านละ
กูอ่านเอง
เอออ่านเลยอ่านเลย
เราหาทางออกจากป่าไม่ได้เลย เฮ้ย ไอ้กาวิ่ง
ไอ้เชี่ยเอ้ยไอ้เหี้ย
ออกมา
แม่งเอ้ย
ออกมาถอยถอยมาตั้งหลักก่อนถอยมาตั้งหลักก่อน
โอ้ แค่เงาแม่งก็ทำให้กูตกใจแล้วเพื่อนจริงเราเราต้องเอาดอกกุหลาบเว้ยเอาไป เอาไปมันจะมีหม้อต้มเว้ยอยู่อยู่ในห้องใต้ดินเว้ยกูจำได้ละเสร็จแล้วมึงต้องเอาดอกกุหลาบอะเอาไปต้มเว้ยจากนั้นมันจะมีตุ๊กตาตุ๊กตาเด็กเว้ยให้ไม่ใช่ตุ๊กตาเด็กอะมันจะเป็นตุ๊กตาคล้ายๆตุ๊กตาวูดูอะมันจะเป็น
โอเค อือฮึ
เอาไปเสียบกับแท่งเหล็กเว้ยมันจะมีแท่งเหล็กให้เสียบ เสียบให้แบบดวงวิญญาณอะไรสักอย่างอ่ะเสร็จแล้วมึงก็เอาตุ๊กตาเว้ยเอาใส่ใส่ผสมกับไอ้ดอกกุหลาบเนี่ยลงไปในหม้อต้ม ถ้ากูจำไม่ผิดนะทางนี้นั่นแหละ
จ้า อิตากาคิมัส
เฮ้ยตอนรับเลยอ่ะมีกระจกด้วย
กระจกวิเศษบอกข้าทีเถอะใครงามเลิศในปัตตภีท่านไงซินโดเรลล่าไอ้เฮียนี่ก็เงาไอ้สัตว์ และกูวิ่งอ๋อ้ยัง
โอ ไอ้เหี้ยเก้าอี้มึงต้อนรับอย่างดีเลยอันนี้อะไรเนี่ย
<laughs>
กูเปิดเพลง
เฮ้ยเจอคีเจอคี
Strange noises, flickering lights, moving objects, and eerie frights.
เฮ้ยเอาไปเปิดประตูลูกสุนัขแน่เลย
Run away.
ไปทำ quest นู่นก่อน
She will appear if you stay.
เฮ้ย
และมันปิดประตูใส่กู
Don't make the wrong choice, or you will feel her breath and hear her voice.
และมัน ล็อกไอ้เหี้ย
You took too much time to run and hide. The witch is already by your side.
เอ่ อ จาก
เฮ้ย
She is angry and you have no rose.
การเดาแล้ว
She will
น่า
ไอ้ติน
trap your soul in a doll.
จะ วิ่งออกทางนี้ แล้วก็ แล้วมันก็ล็อกไอ้ผีเอ้ยไอ้เวน
เอาแล้วไงเพื่อน เฮ้ยมันเปิดแล้ว
อ้าวเปิดขอบคุณครับงั้นกูวิ่งไอ้เหี้ย
<laughs> ใจเย็น แล้วก็ปิดคลิปไปเลยดีไหม
เอ้า เอ้าเฮ้ย ใช่เหรอไม่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่ละอันนี้หลังบ้าน
กลัว กลัวไม่ใช่แล้ววะ ทำไมมันเป็นป่าช้าวะ
อันนี้หลัง เอาเฮ้ย
นี่ไงกูเจอตุ๊กตาจริงด้วย
ไหนไหนไหนเก็บเก็บเก็บ อ๋อ กูเก็บไปแล้วอะ
ไอ้เชี่ยเฮ้ยไอ้เชี่ยมึงเห็นเงาไหมติน
ไหน เห็นเห็นเราก่อน เราเรา วิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วแล้วกูวิ่งแล้วกู้วิ่ง
วาย เอ ยเอ้ยติดติดเอ้ย
แล้วกูวิ่ง แล้วกูแล้วกูเจอทางตันไอ้เหี้ยแล้วกูจุกแล้วกูจุก
เจ้าที่โกรธแล้วเพื่อน มันไม่
แล้วเจ้าที่
นี่เจออีกอันหนึ่ง
เอามาหายไปแล้วเหรอ เออเก็บไว้แค่อันเดียวก่อนก็ได้เอาเอาไปคนละตัวคนละหยิบมือ
เฮ้ย
เฮ้ย
ดอกกุหลาบกูหายไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยมันมีเสียง
เฮ้ยหลัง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 
มองรอบๆมอง แล้วกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วกูวิ่งยาวแล้วกูวิ่งยาวแล้วเสียงมันยังวิ่งอยู่แล้วกูวิ่งยาวแล้วกูวิ่งยาวไอ้ก้า
เฮ้ย กู กูว่าดอกกุหลาบสามารถสามารถช่วยเราได้เว้ยเพื่อน
กูเชื่อเว้ยกูเชื่อแต่กูวิ่งอยู่เว้ย
เฮ้ยเฮ้ยมึงมาดิ <laughs> กูยืนข้างมึงเลยอ่ะอ่ะอ่ะเพื่อนอ่ะ อ่ะเฮ้ยมันไม่เอาเว้ยมันจะเอาตุ๊กตาเว้ยมันจะเอาตุ๊กตามึงอ่ะเฮ้ยลองปล่อยให้มันจับดิ
มันจะเอากูมันจะเอากูมาเข้าไปเลยแอก อ้าว
เฮ้ยมันมันเอาตุ๊กตาไปแล้ว
อ้ายไอ้เหี้ย
ดอกกุหลาบกูก็หายเหมือนกันอ่ะเมื่อกี้ตอนที่กูเจอตัวผีอีกตัวแม่งมันเอาดอกกุหลาบไปไอ้เหี้ยนี่ไงเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
และวิ่ง
นี่ไงมันเอาดอกกุหลาบจริงด้วย
เอามันเอาของ มันเอาดอกกุหลาบไปแล้วอะแสดงว่าไปเด็ดเพิ่มเด็ดเพิ่ม
เออเราต้อง เฮ้ย
กล้าเด็ดกล้าเด็ด
เราเราต้องเก็บดอกกุหลาบไว้แล้วก็เอาไปไปในบ้านเว้ยเพราะว่าต่อให้เราอยู่ในบ้านมันก็หลอกเราไม่ได้เพราะเรามีดอกกุหลาบไง
เก็บไว้เก็บไว้ อ๋อเชี่ยเมจิกนี่เอง
เอ อ เราเราต้องใช้โอกาสเฮ้ยกู
กูมีกุญแจ
ไม่ต้องการกุญแจเว้ยมีกุญแจไหม
ไม่มีให้กูได้กุญแจอะไรไม่รู้น่าจะเป็นกุญแจหมา
นี่ไง เอ้ยกูจำได้ละห้องนี้ถ้าลงไปข้างล่างมันจะมีที่ทำพิธีเว้ย
กุญแจประตูใหญ่
กุญแจเราเรา
กูมีกุญแจประตูใหญ่อะกุญแจประตูเอเอโต
ไอ้เหี้ยมันมาอีกละมันมาอีกละ
แม่งเลย
เดี๋ยวมันจะเอาดอกกุหลาบกูไปนี่ไง แม่งเอ้ย
และตัดเพิ่ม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 
เฮ้ยเราต้องหากุญแจเว้ยเปิดห้องนั้นเว้ยห้องนั้นคือทุกอย่างเว้ย เราก็สามารถปิดเกมนี้ได้แล้ว
เดี๋ยวจำแมป อันเนี้ยห้องครัวเว้ย อันนี้ห้องครัว ออกมาทางนี้จะเป็นห้องหมาอ้าว อยู่นี่ไอสัตว์แม่งเดินเลย
โหมันเป็นคน
นี่ไงมันมีดอกดอกกุหลาบอยู่ตรงเนี้ย
โอเคเอาไปอันหนึ่ง
นี่ไง สวัสดีจ้าหนูน้อย ป๊อปปี้
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย ปลดละอาชีพมันอาชีพมัน
เอาเฮ้ย อาชีพเมนอาชีพเมนไม่ใช่อาชีพหมันใจเย็น
อาชีพเป็นไอจะพูดผสมกับคำว่าหมา
กูต้องทำยังไงเราตัดขนหมาไปเหรอหรือเราเอ้า เอ้า what
ไอ้กูไอ้กูได้อะไรไม่รู้ด้านล่างอะล่างซ้ายล่างอะเฮ้ยเราได้
ขนหมา
อ๋อเราได้หางหมามาเพื่อน
โอ้โหโคตรเลวเลยตัดหางหมาเจอย่างงั้นเหรออุ้ย
เฮ้ย
อย่าเดินชนนะ
กูได้อะไร กูได้วิชแชร์โอ้ยผม
อย่าเดินชนไอ้ก้าไอ้ก้าอยู่อย่าอยู่ใกล้อย่าอยู่ใกล้
ไอ้เหี้ย หนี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 
แล้วกูวิ่งแล้วกูวิ่ง แล้ววิ่งออกแล้วกูวิ่งออก
โอเคโอเคไปละไปละ
อ๋ออ๋อถ้ามันแค่เลออะเราวิ่งหนีทันแต่ถ้าแบบมันเลอนานๆจนแบบกึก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 อันนั้นคือโดนแน่อ๋อ
เข้าใจละเข้าใจละ เราต้องรีบหนีไปหากุญแจก่อนตอนนี้ เนี่ยมันมีผมแม่แม่
จกวิเศษ
ผมแม่มดเลยมาเก็บลองเก็บดูดิเมื่อกี้กูเก็บปุ๊บมันมาเลยอะ ไอ้กูวิ่งรอบ
ชั้นสองไหม
เอ้ยชั้นสอง
กูว่าใช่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 
ไป กูกูว่ามันอยู่บนชั้นสองเว้ยโอ้โหปิดประตูขังเลย
กูไม่หวั่นกูไม่หวั่น
อ๋อกูเห็นละอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ มันยืนอยู่ตรงบันไดนี่เลยเว้ย
มันได้เลยเหรอ
เฮ้ยมันหายไปละหายไปละ
อ๋อต้องรอเวลาให้มันหายไปด้วยแฮะ
ตินตินตินรีบ
แอบในตู้
รีบหากุญแจรีบหากุญแจ
เดี๋ยวซ้าย
ไอ้เหี้ยอยู่นี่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 
โอ้โห เต็มหน้าไอ้เฮียก้าเลยอ่ะ
ใช่ใช่มันเต็มหน้ากูหลายรอบละ ไอ้กูเจอแล้วกุญแจ
เอาแล้วมึง
หัว house key กุญแจบ้านกูอยู่
ไอ้เฮียกูมุมกูจนมุมกูจนมุมแล้วกูพร้อมใจมาเลยมาเลย มาเลย มาเลย อย่าโมวแต่เลอ
อือกูได้ยิน
แล้วกูจุกไงแล้วกูจุกแล้วกูจุกไง
ได้ยินเสียงคนโดนโดนหลอกด้วย
ใช่ห้องนี้แหละ
นี่ไง
เลี้ยวซ้ายไอ้เหี้ยตกใจหมดไอ้สัตว์
อื ม นี่ไงไปเปิดแล้ว
เมาส์กูสะ เมาส์กูสะบัดนึกว่าเล่นวาโลไอ้หาย
ไอ้เหี้ยเอ้ยอยู่ด้านหน้านี่อยู่ด้านหน้า
วิ่งวิ่งวิ่งกลับก้าววิ่งกลับก้าววิ่งกลับรอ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 ก่อนโหเสียงน้ำออกแบบได้ส้นตีนมาก
ปลดล็อก achievement ที่ทำงานบ้าน
<laughs> ที่ทำงานบ้านมึงน่ากลัวมากเลยไอ้เหี้ย
แต่ แต่บ้าน แต่บ้านกูไม่ทำงานอย่างนี้แน่เลย
ที่ทำงาน
เฮ้ย
อย่าเพิ่มความเร็ว อย่าทำให้คุณว่องไวแต่สายลม
โอ้
ว้า
โอ้
ว
ว้าวฟังมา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 
แล้วก็มี
นี่ไงเจอแล้ว
จิตและร่างกายของคุณจะใส เฮียนี่มันยาหายตัวชัวร์เลยหายตัว
อ๋อนี่ไงตินกูรู้ละ
ว่าไงต้นกล้า
เดินเดินเดินตรงเข้ามาติน มึงเห็นแท่งที่เอาไว้เสียบนี่ไหม
อ่าฮะอ๋อกิ่งไม้นี่ไง
มึงต้องเอาตุ๊กตากิ่งไม้มาเสียบนี่เว้ยแล้วพอเสียบเสร็จแล้วมึงก็เอามาลงเข้าไปในน้ำนี่เว้ย
ตุ๊กตา อ๋อแล้วก็เอามาเผาปะ ต้องเผาปะอุ้ย
ไม่ไม่เผาไม่เผา เอาใส่นี่
อ่ะอ่ะ หันหลังหันมาหันหลังหันมาอ่าฮะ มองหน้ากูเป็นควยอะไรฮะอยากวัดกับกูก็ไม่บอกเอากูขอโทษ
ก็วิ่งดิครับ
กูขอโทษกูขอโทษกูล้อเล่นกูล้อเล่น ไอ้เหี้ยเอ้ย
วิ่งวิ่ง โดนเหรอ
โดน
เร็วรีบรีบรีบออกมาด่วน กูไปแล้ว
อ้าวกูเป็นอะไรเนี่ยกูเป็นหนูแล้วต้นกล้า
อ้าวชิบหายแล้วเหลือกูคนเดียวเหรอ
มึงต้องบูชายันเพื่อคืนชีพกูเว้ย
ชิบหายละ
มาแล้วหนูแง้นแห่งสวนสยามไอ้ก้าอยู่ไหน
เฮ้ย มันอยู่ ไปละกูไปเอาเอากิ่งไม้ก่อนตัด
ก้ารันเดี๋ยวกูแทงให้เดี๋ยวกูแทงให้
หนู
มาเลยมาเลย
หนูจี๊ดเฮ้ยมาแล้ว
เออ
ห้องไหนห้องไหน
เดี๋ยวกูแทงให้เดี๋ยวกูแทงให้ตรงไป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 อีกตรงไปอีก
ก็เชียละก็บ้าและก็แย่
เลี้ยวขวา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 เลี้ยวซ้าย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 ไปไหนอ๋อผิดทางไอ้สัตว์เลี้ยวขวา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 
แม่งเอ้ยไปละ
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเดี๋ยวกูงัดให้มาดิครับมาดิครับไอ้เหี้ยมาดิครับอยากเห็นงู
เฮ้ย
อยาก
มันบอกว่าอะไรเนี่ยใช้ไม่ได้เออ
แล้วมันมาแล้วมันมาและมันมาต้นกล้าเอ๋ย
อ๋อนี่ไงเอาไปแช่น้ำ อ๋อ
เออ
เอาเอาไปแช่น้ำก่อน
และ และกูเกิดใช่ไหมและกูเกิด
แล้วก็เอามาแล้วก็แทง นี่ไงเสียบเข้าไปเลย
สวย อีโอ้เย่
ว้าวไปเลยจ้า หวัดดีจ้า หวัดดีเฮียอะไรล่ะคุณไปดิครับ
โอเค สู้ๆนะต้นกล้าเดี๋ยวกูนำให้แอ
อ๋อส่วนผสมมันต้องเก็บอันนี้ไปด้วยผมแม่มดไปด้วยเว้ย แล้วก็หางหมา หมาอยู่ไหนวะโอ้โหแม่งเก็บหลายอย่างเลยเว้ย
มาอยู่ข้างนอกมาอยู่ข้างนอกมาอยู่ข้างนอก
ชิบหายแล้วหมาอยู่ไหนเนี่ย อ๋อนี่ไงได้แหละ
<laughs> ไอ้เหี้ยแม่งมี
ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งเอ้ยไอ้หุ่นบ้า
เดี๋ยวกูนำทางให้ซักหมัดไหมซักหมัดไหมโทษฐานทำเมื่อกี้ซักหมัดไหมไม่ไหวละไม่ไหวละอยากงัดเหลือเกิน
<laughs> หนูโคตรซ่าเลย หนูที่นี่ซ่ามาก
ไอ้นี่มองบ่อมองบ่อเมื่อกี้มองหน้าแล้วใส่กับกูซักหมัดไหม
นี่ไงต้มเลยต้มยำเลย
ซัก ซักหมัด
เอ้ยต้มยำทำแกงไง
ซักหมัดไหมซักหมัดไหมจะต่อยกับพระละสรุปนี่พระหรือแม่ชีเนี่ยพี่กล้ามันมา
เป็นไงอ่ะ เสียบเลยนี่ไงเสียบคอ โอ้ย มันเอาดอกไปแล้ว ตินให้กูกินยาละนี่ไงกินยาไปแล้ว
โหเฮียวิ่งอย่างเร็วเลยก้าเร็วเกินเร็วโพ้นเร็วโพ้น
อืม อืมสปีดเราต้องทำทั้งหมดสิบอันน่ะถ้าจะไม่ผิด มันก็ต้องสิบอันอยู่แล้วเอ้ยเอาเอาเอาหางหนูแทนได้ไหมบัดดี้ดิ
สู้ๆนะ <laughs> อย่าไปโล
เฮ้ยบัดดี้ดิ
เออไม่อยู่อย่าอยู่กับกูอย่าอยู่กับก
เฮ้ยไปูดูแล้วยัง
ไม่อยู่ไปเลย เฮ้ยนี่ไง
หมาได้อันนี้ไงหมา อืมจากเลย
แรงงัดละวิ่งเข้างัดละไม่ไหวละ
แล้วก็ต้มเลยนี่ไงต้มยำเลย
หงุดหงิด เออร้อนร้อนร้อน
อืม ไอ้ลองลงไปแช่เดี๋ยวหนูไปแช่ส่วนผสมพิเศษ
ร้อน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 เมื่อไหร่กูจะเกิดวะทำไมกูไม่เกิดสักทีวะเนี่ย
ให้กดชุบได้ไหมไอ้นี่ขอเสียบแล้วนี่ไงเสียบเลยแล้วก็วิ่งครับ
แล้วกูเสียว
วิ่งครับผมเสียบเสร็จแล้ววิ่ง ไม่อยู่ครับเสียบแล้ววิ่งแล้วครับ
ปวดร้าว
ตัดไปเลยแล้วก็วิ่งเอ้ยเอ้ยติด
วิ่งตามมาตามมาตามมา
ติดลากไม้อืมไปเลยไปไปเลย
วิ่งมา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 เลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เยี่ยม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 หนูนำหนูจี๊ด
มา มาตึงงัดแม่งงัดแม่งอยากโดนงัดสักรอบ
นี่ไง ต้มยำเลย เสียบเข้าไปเลยแล้ววิ่งดิครับ
<laughs> แล้ววิ่งแล้ววิ่ง
เสียบแล้ววิ่งว้ายเฮียแม่งตามมาในนี่เลย
อะไรตาม
ไอ้ผีกิ่งไม้มันตามลงมาข้างล่างนี่เลย
เออ
เอ้ยแล้วต้มยำเลย ต้มยำทำแกง
ร้อน บอกเลยว่าร้อน
แล้วก็เสียบแล้วก็วิ่งโกรธนี่ไงสวนทางกับผีกิ่งไม้เลยเนี่ย ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
ตัวเราแบบตัวท้ายๆอ่ะ
นี่ไงต้มยำเลยเหลือกี่ตัววะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เอ๊ะตัวที่หกแล้วเว้ยตัวที่หกแล้ว
เหลืออีกเจ็ดเว้ยเพื่อน
ฮะเหลืออีกเจ็ดมันให้เสียบกี่อัน
ไม่รู้ก็ดูตามเข็มเนี่ยโอ้แปดเพื่อนไปแล้ว
โอ้ยเฮียให้เสียบ
ไปแล้วจ้า อือหือทรมานมาก หาเส้นผมหาเส้นผมชิบหายละนางมาละ เฮ้ยไฟดับ เฮ้ยไฟไอ้เฮียนี่โอ้โหแม่งเอ้ยมาเอาจะต่อหน้าต่อตาเลย
ไม่ยังไม่ตายไงยังไม่ตายไม่เป็นไร
โอ้ยมาเอาดอกกุหลาบเฮ้ย
ค่อยค่อยไปตัดเพิ่มเอา
เนี่ยไอ้เฮียแม่งตามออกมานอกนี่ด้วย โอ้โหโอ้โหแม่งวิ่งเร็วกว่ากูไอ้เฮียเอ้ย
เออเข็มขัดสั้นใช่ไหมเข็มขัดสั้น
เฮ้ยเฮียมันวิ่งเร็วกว่ากูอีกมันตามออกมาข้างนอกแล้วกูกลายเป็นหนูจี๊ดแล้วเออนี่ไงมุมมองบุคคลที่สาม
เอาเฮ้ย แล้วเราก็แตกอะไรวะเนี่ยปลดล็อกความสามารถ
จบแล้ว โอ้ยยังไง
แล้วเราก็แตกเอ้าเฮียหนูนาเอ้าลงหม้อเฉย
เอา ต้ม โดนต้มกินซะแล้วเพื่อน
ลำเลย
อืม
อืมนึกว่าผีกระสือที่ไหนได้แม่ชีนี่เอง
ไม่ใช่แม่ชีเป็นแม่มดไอ้ตินเฮ้ย
เอาไง อ๋อลืมไป
กูบอกเลยนะเกมนี้ถ้าถ้ากูเป็นอดัมนะถ้ากูเป็นอดัมกูจะเอาดอกกุหลาบมาเป็นตะกร้าเลยเว้ย
อืมมาเป็นตะกร้าเลยนะไอ้เหี้ยทำ
<laughs> เป็นตะกร้าเลย
ถือว่าเราประสบผลสำเร็จแล้ว คราวหน้า
เนาะ
เราจะกลับมา
ขาวนะ <laughs> กลับทำ
เราจะกลับมามากับคนที่มีจำนวนมากกว่านี้
เฮ้ย
เพราะว่าเราจะฆ่าผีโดยการสแปมดอกกุหลาบ
สเปมดอกกุหลาบ
แล้วก็งัดกับผีแม่งไอ้เหี้ยกูไม่ไหวละ
เอาละตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมและก็มาร์ตินจะต้องไปแล้วนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
ใช่ บาย